สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ เจ็ดธันวาหกแปด พามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Honda ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ VTEC สาม นะครับ สภาพรถรายละเอียดตัวรถเป็นไงบ้างไปชมนะครับ คันนี้รถเป็นเอกสารสรรพสามิตนะครับ เอกสารตัวจริงทุกฉบับ ใบเสร็จสรรพสามิตตัวจริง อินวอยตัวจริงทั้งหมดนะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมในยุคยุคหนึ่งนะ ใครขี่นี่โคตรเท่เลยนะครับ เนื่องด้วยเอกลักษณ์เสียงที่มันค่อนข้างเพราะนะครับ เหมือนพวก ซี บี หกห้าศูนย์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ตอนที่ออกมาใหม่ๆแหละ ทุกคนก็จะแบบโหเสียงสี่สูบนี่แม่งแบบ โคตรเพราะอะนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีพวกเนี้ยมันมีพวกนี้มาแล้วนะครับ Super โฟร์ ซี บี สี่ร้อย นะ สมัยก่อนนี่แบบโหโคตรเท่นะครับ สมัยนี้ก็ยังได้รับความนิยมนะ รถก็อาจจะสภาพ หายากขึ้นตามกาลเวลานะ สภาพดีๆ สภาพเดิมๆ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถก็อายุประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นกันหมดแล้ว นะครับ คันนี้เห็นมันเดิมๆนะ ได้ท่อแต่งได้จานเบรกแต่งสีสวย นะครับ ราคาที่ลูกค้าขายให้ก็โอเคนะครับ ก็เลยซื้อเข้ามานะ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่ะ คันนี้คือ Honda Super โฟร์ นะครับ ซี บี สี่ร้อย รหัส VTEC สาม รถผลิตปี สองพันสาม นะ เรามาดูสภาพตัวรถครับ ก่อนอื่นของแต่งที่เห็นเนี่ย ได้จานเบรกแต่งนะ อาราชิ นะครับ ใครที่เล่นบิ๊กไบค์รุ่นก่อนๆ บิ๊กไบค์ญี่ปุ่นนะต้องรู้จัก นะ จานอาราชิ นะครับ จานเขาก็จะเซาะร่องแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับปั๊มนิสซินนะครับ ปั๊มทอง twin disc ซ้ายขวานะ จานซื้อกันก็แพงอยู่นะ นะครับ นะ ได้จานแต่งนะครับ ตัวยางใส่เป็นยางกึ่ง slick มานะครับ ของ Bridgestone นะ คือข้อดีเนี่ย ถ้ามันร้อนเนี่ยมันจะเหนียวนะครับ แต่ข้อเสียคือเนี่ยพวกนี้มันไม่ชอบน้ำ นะครับ ถ้าขี่เล่นได้อยู่ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันแนะนำให้เปลี่ยนเป็นยางเรเดียลธรรมดามันจะดีกว่านะครับ แล้วก็ข้างหน้าไฟหน้าเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับ กระจกมองข้างมีครบ ปลอกแฮนด์แต่งมือเบรกมือคลัตช์เดิมนะ คันนี้ตอนที่เราได้มาซีลโช้ครั่วนะครับ ดำเนินการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่เรา service ให้อันดับแรกนะครับ สองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดแล้วนะครับ กองลูกใหม่ๆนะครับ ที่ร้านเป็นคนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เองนะ แล้วก็มี service ผ้าเบรกหลังนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อนขายนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีกันล้มติดตั้งมาให้นะครับ เครื่องเป็นคาบูไฟฟ้านะ นะครับ มีกันล้มติดตั้งมาให้ ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยถลอกเลยนะ เครื่องก็เลี่ยมอยู่ นะครับ ตัวท่อนะครับ เป็นฟูลนะ ฟูลทั้งเส้นนะครับ ไม่มี ไม่มีข้อต่อนะ ปกติมันจะเป็น slip-on ใช่ไหมสวมเอาอันนี้เป็น full นะครับ เห็นไหม เป็นของ ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ เสียงโคตรเพราะ นะ full ทั้งเส้นนะครับ ชุดสี โดยรวมถือว่าสวยอยู่นะ บอลตัดดำ นะครับ นะครับ ท้ายก็สวยนะครับ มีมือจัดกันตกอยู่ครบ เทคสามตูดจะแหลมแบบนี้นะ คนเล่นรู้กัน นะครับ ไฟท้ายสองดวงนะ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม รุ่นหนึ่งนะครับ ในตระกูล VTEC นะ เทคสาม สีก็สวยอยู่นะครับ เงาๆเลย อ่ะ อ่ะ มาดูกันต่อ นะครับ เบาะเดิมนะครับ มีตำหนิปิดตรงนี้มานิดนึงนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไปหุ้มใหม่แต่เสียดายตรงเนี้ย มันหนังเดิมมันยังนิ่มอยู่อะเราก็เลยโอเคไม่ได้หุ้มให้นะ นะครับ จริงๆมันหุ้มอะไม่กี่บาทหรอก แต่ว่าเสียดายหนังนะครับ เมื่อวานเห็นนี่มันเล็กน้อยนะหนึ่งจุด นะครับ โช้คเนี่ยน่าจะถูกสับมาแล้วนะครับ ปกติต้องเป็นโชว่านะ อันนี้เป็นโช้คอะไรไม่รู้ซับทองมานะครับ จานเบรกหลัง จานแต่งเหมือนกันนะ ปั๊มนิสซิตนะครับ โลโก้ทองล้อเอ็นไกแม็กสามก้านนะ ข้างหลังท้ายเทคสามนะครับ นะไฟเลี้ยวยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ท้ายก็ดูใหม่ๆนะ ยางเนี่ยเป็นยางกึ่ง slick นะครับ ก็ขี่เล่นได้นะครับ แต่ว่าโดนน้ำอาจจะลื่นนะอันตรายนิดนึง นะครับ แต่ว่ามันขี่ได้แหละ ไม่ใช่แบบว่าจะสาดโค้งตรงที่เปียกๆเนี่ยมันอาจจะลื่น นะครับ แต่ว่าพวกนี้ยิ่งร้อนยิ่งเหนียว นะครับ ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันมีงบค่อยเปลี่ยนนะ สเตอร์เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ยังดูสภาพดีอยู่เลยนะ ฟันลึกๆนะครับ เครื่องก็แทบไม่มีรอยล้มรอยถลอกเลยนะ เพราะว่ามีกันล้มอยู่เนี่ย กันล้มอาจจะมีโดนมันนิดๆหน่อยๆถังสวย ปลอกแฮนด์เพิ่งเปลี่ยนมานะ ปลอกแฮนด์แต่ง ตัว ตุ๊กตา เอ้ย ตัวแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับ สีทองนะ ก่อนไปฟังเสียงเครื่องแจ้งตำหนิก่อนนะครับ คันนี้รถปี สองพันสาม นะ อายุมันปัจจุบันก็ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ถือว่าเป็นรถเก่านะ ก็อาจจะมีร่องรอยตามสภาพบ้างนะครับ แจ้งลูกค้าเผื่อใครไม่เข้าใจเล่นรถเก่านะครับ มันคือรถเก่านะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเลี่ยมนะครับ สภาพนี้นะ ก็มีร่องรอยตามการใช้งาน ตำหนิหนักๆไม่มี ยางโอเค แต่ว่า ถ้าขี่ใช้งานจริงๆก็แนะนำไปซื้อยางเรเดียนใส่แค่นั้นแล้วก็อ่ะอีกหนึ่งอย่าง วัดรอบวัดความเร็วกับวัดรอบใช้ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นที่ไมล์เสีย อย่างอื่นใช้ได้หมด เกียร์ว่างไฟสูง ไฟเลี้ยว ใช้ได้หมดนะครับ วัดรอบเอ่อเจ้าของแจ้งว่าตอนซื้อมาเนี่ย วันที่มาส่งรถตอนแรกใช้ได้ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาไปขี่ตากฝน แล้วอยู่ดีมันค้างนะเขาก็เลยไม่ได้ซ่อมนะครับ อันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะเอ่อถ้าจะแก้ปัญหาทำยังไงของใหม่มีขายนะครับ สั่งได้อยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย แหละ มือสองประมาณ สามพัน นะครับ เปลี่ยนได้ยกรูปปลั๊กเดิมปลั๊กผมเช็คแล้วไม่มีตัดต่อ ยกปลั๊กออกเสียบปลั๊กกับอันเก่าได้เลยนะครับ อันนี้ให้ช่างเรียบร้อย ตอนแรกผมเช็คยันฟิวส์ด้วยเฮ้ยฟิวส์ขาดหรือเปล่าว่าเผื่อไมค์มันใช้ได้ให้ช่างดูเรียบร้อยแล้วเป็นที่ไมค์นะครับอ่ะแจ้งลูกค้าก่อนตำนี้มีแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ เนี่ยไฟเกียร์ว่างนะครับ เอช ไอ เอส เอส ขึ้นหมดนะ off run ใช้ได้ปกตินะครับตัวรถเนี่ย เสียงแบบเดินแบบเงียบจัดเลยแหละดูดิ คันนี้อยู่กับเจ้าของมาเจ้าของว่าตั้งแต่อยู่มาเครื่องไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ เครื่องเขาการันตีว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วตอนที่ผมไปดูวันแรกเนี่ย ตอนที่ไปซื้อเนี่ยสตาร์ททีเดียวก็เงียบนะ เครื่องถือว่าเงียบเลยแหละนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูอ่ะนะ โฟร์ ยู ครับ มาดูระบบไฟกันหน่อยนะครับ สูงต่ำใช้ได้นะ ไฟเลี้ยว ครับ ไฟเลี้ยวอะไรใช้ได้ปกตินะ นะครับ แต่ดังนะครับ เสียงท่อ Super โฟร์ VTEC เนี่ย แม่งโคตรเพราะอ่ะทำไมจริงๆมันปรับรอบให้ให้แรงกว่านี้ได้นะ แต่ผมว่าแค่นี้โอเคละนะครับ เดินแบบเบาๆนะครับนะนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ คือคันนี้ตอนแรกที่ผมไปซื้ออะผมก็มีราคาในใจแล้วแหละว่าเออซื้อเท่านี้ว่าจะขายเท่านี้ พอไปถึงเนี่ย ลูกค้าเพิ่งแจ้งว่าพี่ไม่ใช้ไม่ได้ ผมก็ชิบหายจะขายราคาที่เราตั้งไว้ ก็ คือถือว่าช่วยลูกค้าแล้วกันนะครับ ในใจผมตอนแรกผมจะขาย ห้าหมื่นเก้าพัน นะ แต่พอมีปัญหาเรื่องไมล์เนี่ย ผมพูดตรงๆผมก็ไม่อยากขายราคาเดิมนะ คันนี้ผมขายแค่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท Honda Super โฟร์ VTEC สาม นะ ก็อยู่ไม่ไกลจะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนไมล์ใครไม่ซีเรียสจะขี่ใช้ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะซีเรียสเปลี่ยนไมล์ทีหลังก็ได้นะ มันเป็นปลั๊กไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ คันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ